อ่ะเรามาต่อนะครับกับเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ปลาวาฬปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับลูกปืนคอนะครับก็งึกงักงึกงักนะครับน่าจะแตกนะครับ น่าจะแตกนะครับหรือไม่ก็แผงคอด้านในนะครับมันอาจจะงอนะครับ นี่นะครับ งึกงักงึกงักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกำลังให้ช่างตานะครับกับช่างทีนถอดมาดูนะฮะ
อันนี้ถอดออก
นี่นะครับ
เดี๋ยวกูไม่ลงกัน อ่ะไปเปลี่ยน
เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับมันจะอยู่ตรงกลางนะครับงึกงักงึกงักนะครับมันเหมือนเป็นร่องนะครับ จะถอดมาดูนะครับว่า ลูกปืนนะครับแตกหรือเปล่า หรือว่าถ้วยคอนะครับ แตกหรือเปล่าหรือว่าแผงคอนะครับ มันบิดมันงอหรือเปล่านะฮะ สำหรับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่นะครับปลาวาฬตัวนี้นะครับก็ ชุดกรองนะครับตัวนี้ไม่ได้อยู่ข้างบนแล้วนะครับ ย้ายนะครับมาอยู่ด้านล่างนะครับ
มาได้ไง
นี่นะครับย้ายมาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ อ่าเนี่ยนะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
แบตก็ย้ายแล้วครับ
นี่นะครับ แบตย้ายไปอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นครับตรงไอ้มันดีมครับ
อ่าจากตัวเก่านะครับหม้อกรองอากาศจะอยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ อ่าตอนนี้ไม่มีนะครับ อ่าเหล็กตัวนี้ก็จะแข็งแรงทนทานเนาะ
ใช่ครับ
จับตะกร้าได้ มั่นคงไม่เหมือนตอน ปีเก่าๆนะครับมันจะเป็นหม้อกรองตัวนี้ เหล็กจับตะกร้าตัวนี้ก็จะติดกับเจ้าอ่า คอนโซลด้านหน้านะฮะ ตอนนี้หม้อกรองนะครับได้ย้ายไปอยู่ข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แบตจากอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ไหนแบตไปฝั่งไหน
จากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
แบตอ๋อแบตจากด้านแบตจากด้านในตรงนี้เนาะ
ใช่ อะไรสิ
แบตนะครับจากอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ตรงนั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเปลี่ยนแปลงหลายตำแหน่ง และที่สำคัญนะครับนี่ ดุมหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า จากเดิมนะครับจะเป็นดุมนะครับลักษณะคล้ายๆนะครับเวฟร้อยสิบ ไอ นะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับดุมนะครับสองพันยี่สิบสามนะครับ กลายเป็นแบบนี้นะครับพัฒนามาเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วนะครับรูนะครับก็จะเป็นยี่สิบแปดรูนะครับผม ยี่สิบแปดรูนะครับ แต่อันเก่านะครับของเดิมนะครับ รถทั่วๆไปนะครับสามสิบหกรูนะครับสามสิบหกซี่นะฮะ นี่ตอนนี้ยี่สิบแปดรูนะครับ ขอบล้อนะครับก็มีแค่ยี่สิบแปดรูนะครับ อ่าไม่ใช่สามสิบหกรูแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องสั่งนะครับ เรียกได้ว่า Honda นะครับ ฉีกแนวนะครับทำมาแปลกประหลาดนะครับ เมื่อกี้นะครับผมโทรเข้าไปที่ศูนย์แล้วนะครับสั่งสี่วันได้นะฮะ อ่ะมาดูซี่กันหน่อย นี่ลักษณะของซี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆนะครับพวกรถสูตรนะครับรถแข่งนะครับ พวกคาวานะครับ เค แอล เอ็กซ์ อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะตอนนี้กำลังถอดกันมาแล้วนะครับ คอมีปัญหานะฮะ งึกงักงึกงัก อ่ะตอนนี้นะครับก็ได้รื้อนะครับออกมาแล้วนะครับ ส่วนคอนะครับ เมื่อกี้นะครับก็เช็คดูแล้วนะครับ อ่า ลูกปืนแตกนะฮะ ก็ เปลี่ยนใหม่นะครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ลูกปืนแตกนะครับตัวล่างนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับทั้งชุดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คล่องเหมือนเดิมนะครับทีนี้นะครับก็รอเฉพาะ ชุดล้อนะครับ อ่ารอรอเฉพาะชุดล้อนะครับ เนื่องจากว่าดุมนะครับไม่ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับดุมจะแตกต่างนะฮะ อ่ะก็ ขอเวลานะครับสักวันสองวันนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับสำหรับเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อ่ะก็ขอเวลาสัก สองสาม วันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ